สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบ แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กันค่ะ วันนี้นะท่านหนูมีพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันค่ะ ทั้งหมด สิบแปด รายการนะคะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลข กำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่หนึ่งวันนี้ของท่านเป็นเหรียญสิริมงคลสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ชุดกรรมการสามเหรียญค่ะ เป็นเหรียญระฆังนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันของท่านมีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ หมายเลขหนึ่งค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะหรือจะเป็นรายการที่สองรายการที่สามนะท่านเป็นรูปหล่อหลวงปู่โต๊ะและหลวงปู่ทิมนะคะ มาพร้อมก้นเงินแท้ของท่านมีใบมาด้วยนะคะ เป็นก้นเงิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หรือจะเป็นหมายเลขเจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จหยกวังหน้าแล้วท่าน สีเขียวนะคะ มรกตนะคะ เป็นสมเด็จไกเซอร์ค่ะ แล้วก็สีแดงนะท่านเป็นแดงหยกมณีนะคะ เป็นพระสมเด็จวังหน้าค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ ท่านใดนะคะ ปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญค่ะคุณท่าน เหรียญสิริมงคลสุสานไตรรักษ์นะคะ จังหวัดลำปางค่ะ เป็นเหรียญปีหนึ่งหกนะคะชุดกรรมการสามเหรียญค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ วันนี้นะคะ หลายท่านนะคะศรัทธาตามหาตามเก็บกันอยู่นะท่านช่วงนี้นะคะ เป็นเหรียญยอดนิยมเลยนะคะ หลวงปู่ หลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญระฆังค่ะ แต่ละเหรียญนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บเนื้อองค์พระนะท่าน เก็บได้นานๆยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ท่านใดศรัทธานะคะเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการนี้ค่ะท่านแบ่งปันกันไปนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ขอปล่อยเลยนะท่านท่านใดนะคะ มีเส้นมีสายไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะท่าน ปล่อยเลยนะคะ วันนี้ค่ะที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะท่านได้รับทั้งสามเหรียญเลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วแล้วท่านหาองค์สวยๆแบบนี้กันที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ควรพลาดนะคะท่านเหรียญระฆังของหลวงพ่อเกษมนะคะท่านดูหน้าเหรียญนะคะหน้าเหรียญท่านเต็มค่ะดวงตาจมูกนะคะและที่สำคัญท่านเลี่ยมเหรียญมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะนี่ค่ะเป็นเลี่ยมกรอบลายไทยเงินเก่านะคะท่าน เป็นเหรียญปีหนึ่งหกนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ สวยทั้งสามเหรียญเลยน้องท่านเก็บได้นานๆเลยนะคะชุดกรรมการชุดนี้ค่ะ เลี่ยมมาให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะท่านดูหน้าเหรียญนะคะ สึกค่อนข้างน้อยเลยนะท่านเพราะว่าเลี่ยมเก็บผิวให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะดวงตาเห็นเป็นหยดน้ำท่านชัดค่ะจมูกโด่งนะคะเหรียญสวยเหรียญงามค่ะท่าน ท่านใดนะคะสายหลวงพ่อเกษมนะคะไม่ควรพลาดค่ะ องค์ที่สามนะคะท่านหลวงพ่อเกษมตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเลี่ยมพร้อมกรอบเลยนะคะเลี่ยมทรงระฆังเลยนะคะ นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งชุดค่ะหมายเลขหนึ่งนะคะปล่อยแบ่งปันที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สองนะคะ หมายเลขสองวันนี้ค่ะท่าน เป็นรูปหล่อนะคะรายการนี้เป็นพระรูปหล่อค่ะรูปหล่อรอยองค์นะคะของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีกรุงเทพค่ะท่านพศสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะเป็นก้นเงินแท้เลยนะคะท่านนี่ค่ะ คุณท่านจะเห็นว่าก้นเงินนะคะแล้วก็มีตอกโค้ดด้วยนะคะเดี๋ยวหนูให้ดูใบกันค่ะ คุณท่านจะได้รับใบไปด้วยนะคะตรงนี้นะคะท่านเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินนะคะนี่ค่ะก้นเงินนะคะ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท่านจะได้รับนะคะหลวงปู่โต๊ะรายการนี้พร้อมใบเลยนะท่านเป็นใบเป็นองค์นี้น่าจะเป็นใบอ่านค่าของก้นเงินนะคะท่านหนูได้แบ่งปันมานะคะปิดให้ทันจองการให้ทันค่ะมีเพียงแค่หนึ่งองค์นะคะก้นเงินเก้าสิบเก้าเลยนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ชิมพีหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะท่านรายการนี้นะคะหมายเลขสองค่ะขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ ท่านดูนะคะตรงด้านหน้านะคะก็จะอักขระไว้ว่าหลวงปู่โต๊ะค่ะ สวยมากๆเลยนะคะรูปหล่อลอยองค์ค่ะท่านจะได้พร้อมกล่องเลยนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ดวงตานะคะลายเส้นคมสวยค่ะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะด้านหลังค่ะอักขระไว้ว่าสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ ใต้ฐานเขาท่านต่อโค้ดนะคะปอพนะคะหลวงปู่โตะนะคะ เป็นก้นเงินเลยนะคะท่าน วันนี้นะคะท่านใดปิดทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะมีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นท่านแบ่งปันกันไปนะคะ รายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทท่านใดไว้ย่อมได้ไปของท่านวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญากันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะ หมายเลขสามวันนี้นะคะเป็นหลวงปู่ทิมอิสริโกเขาท่านรูปหล่อร้อยองค์นะคะเป็นพระกิ่งนะคะวัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ รายการที่สามวันนี้นะคะขออนุญาตขึ้นไปเหมือนกันค่ะท่านนี่ค่ะ เป็นก้นเงินแท้นะคะ เก้าสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณท่านจะได้รับใบนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็ได้พระกิ่งนะคะเป็นกิ่งก้นเงินค่ะของหลวงปู่ทิมค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอปล่อยแบ่งปันเท่ากันค่ะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะท่านใดสายหลวงปู่ทิมไม่ควรพลาดนะคะ มาดูองค์พระกันใกล้ๆชัดๆอีกทีนะคะท่านองค์นี้นะคะ เป็นพระกิ่งของหลวงปู่ทิมนะคะท่านจะได้รับพร้อมกล่องไปด้วยค่ะ ด้านหลังค่ะท่าน นี่ค่ะใต้ฐานนะคะต่อโค้ดหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นก้นเงินนะคะท่านกิ่งก้นเงินนะคะ เวลาเขย่านะท่านมีเสียงกริ่งด้วยนะคะขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะจะได้ยินเสียงกิ่งด้วยนะคะ หมายเลขสามท่านใดศรัทธาวันนี้นะคะแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะไม่ควรพลาดค่ะ นี่ค่ะท่านใดได้ไปขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านจะได้รับใบไปด้วยนะคะ ขออนุญาตวางไว้ข้างล่างนะคะท่านวางไว้ข้างบนตรงนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ หมายเลขสี่วันนี้ทุกท่านหน้ากล่องนะคะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะเป็น เป็นเหรียญกิ่งไผ่สวัสดีนะคะครบรอบหนึ่งปีศาลเจ้าแม่สุชาดาปีหนึ่งแปดของท่านองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เรียกกันว่าเป็นกิ่งไผ่นะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะเก็บได้เก็บนะท่านนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนของท่านเป็นกิ่งไผ่ของหลวงพ่อเกษมนะคะควรมีเก็บไว้อย่างน้อยรุ่นละเหรียญนะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บรายการนี้นะคะท่านขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะสำหรับท่านที่ศรัทธาตามหาตามเก็บกันอยู่นะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะหมายเลขสี่ของท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เป็นกิ่งไผ่ของหลวงพ่อเกษมนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะท่านดูหน้าเหรียญนะคะสวยมากๆค่ะเส้นคมนะคะเส้นลึกเส้นชัดเส้นคมเลยนะคะท่านดูนะคะ ลายเส้นคมสละสลวยค่ะดูมุมไหนเหรียญก็สวยนะคะ เป็นเหรียญนะคะท่านพร้อมกล่องเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นรุ่นสวัสดีนะคะท่านปีหนึ่งแปดนะคะ เจ้าแม่สุชาดาค่ะหมายเลขสี่ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ห้านะคะ หมายเลขห้าวันนี้ค่ะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะเป็นพิมพ์ปลดหนี้ค่ะท่านวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะปีสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามนะคะท่านสามไตรมาสค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อผงเกสรค่ะท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ใต้ฐานนะคะท่านฝังตะกรุดเต็มดอกเลยนะคะหนึ่งดอกค่ะเนื้อผงเกสรนะคะท่านเป็นปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะคะนิ้วมือท่านชัดนะคะสิบนิ้วค่ะ สวยมากๆเลยนะคะเนื้อผงเกสรเนื้อองค์พระจะออกสีเหลืองนะคะท่าน ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะวัดประดู่ชิมพีหลังยันนะค่ะท่านใดสนใจรายการนี้นะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทนะคะปิดได้ปิดเลยนะคะท่าน พร้อมกล่องเลยนะคะเป็นองค์เปลือยด้วยนะคะท่านนำไปเลี่ยมกรอบอีกนิดนะคะเก็บได้นานๆค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่หกนะคะ หมายเลขหกวันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะรุ่นแตกลายงาค่ะ พิธีพุทธภิเษกนะคะวัดระฆังโฆสิตารามค่ะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะอนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ เป็นรุ่นแตกลายงานะคะตรงนี้นะคะท่านจะต่อโค้ดด้วยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะรุ่นแตกลายงาค่ะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะองค์นี้ค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะท่าน นี่ค่ะด้านหลังนะคะ จะเป็นตราเลยนะท่านวัดระฆังโฆสิตารามนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะวันนี้แบ่งปันให้พิเศษสำหรับลูกค้าช่องปัญญาที่เข้ามาชมในวันนี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาททุกท่านให้ทันกันนะคะหมายเลขหกค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะท่านวันนี้มีสององค์นะคะ เป็นเนื้อหยกนะคะท่าน นี่ค่ะด้านองค์แรกนะคะจะเป็นพิมพ์ไกเซอร์ของท่านเป็นหยกมรกตสีเขียวนะคะ องค์ที่สองเป็นพิมพ์สมเด็จนะคะท่านเป็นมรกตนะคะสีแดงค่ะ เป็นมณีแดงนะคะสององค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินเก่าให้กับคุณท่านเลยนะคะ มาดูพิมพ์ไกเซอร์กันก่อนนะท่าน นี่ค่ะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ เห็นชัดเลยนะท่านเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะพิมพ์ไกเซอร์ค่ะ อีกองค์นะคะท่านเป็นพิมพ์สมเด็จนะคะเป็นหยกนะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นมณีแดงนะคะ มีคราบทององค์ลงรักปิดทองทั้งสององค์ค่ะ วันนี้นะคะหากท่านใดสนใจหนึ่งองค์นะคะ หากสนใจหนึ่งองค์นะคะท่านแจ้งได้เลยนะคะ องค์เป็นพิมพ์ไกเซอร์หรือพิมพ์สมเด็จนะคะ ปล่อยองค์ละ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะท่านองค์สวยองค์งามเลยนะคะ ท่านได้รับองค์พระไว้พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะนี่ค่ะท่านเลี่ยมกรอบหนาๆเลยนะคะ ไม่ได้เลี่ยมชิดติดองค์พระนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ พิมพ์ไกเซอร์ค่ะ อีกองค์นะคะท่านเป็นพิมพ์สมเด็จนะคะมณีแดงค่ะ สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ แต่ละองค์เลี่ยมกรอบมาให้กับคุณท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านได้ไปบูชาได้สวยๆของท่านเก็บได้นานๆเลยนะคะ เก็บให้ลูกให้หลานได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังของท่าน หมายเลขห้าวันนี้นะคะ ท่านได้รับองค์ไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะคะ องค์ละหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หากท่านใดรับคู่นะคะ มีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะท่าน สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ หมายเลขแปดวันนี้นะคะ เป็นพระราชสังวรพิมลหลวงปู่โตะของท่านวัดประดู่ชิมพีกทมนะคะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนมีตราสัญลักษณ์วัดประดู่ชิมพีด้วยนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์เลยนะคะ มีล้อแม็กของหลวงปู่โตะค่ะท่านเป็นเหรียญกลมนะคะ เป็นล้อแม็กของหลวงปู่โตะค่ะ แล้วก็พิมพ์สังกระจายของหลวงปู่โตะนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะท่านรายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ เนี่ยค่ะองค์นี้ก็จะเป็นพระกิ่งนะท่านพิมพ์เล็กของหลวงปู่โตนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้ที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์เลยนะคะ องค์นี้ก็จะเป็นล้อแม็กของท่านเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ สวยทั้งสามองค์เลยนะท่านหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ ผสมเงินค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สามองค์อยู่ในชุดแบบนี้นะท่านหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ หมายเลขเก้าวันนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อของหลวงพ่อไปค่ะท่านเนื้อทองเหลืองนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมจับขอบหน้าเก่าค่ะท่าน เหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์หล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะ เลี่ยมจับขอบนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ หมายเลขสิบวันนี้นะท่านองค์นี้เป็นพระลีลานะคะ นี้หนูไม่ทราบกรุที่แน่ชัดน้องท่านไม่แน่ใจว่าเป็นกรุชัยนาทหรือเปล่านะคะ รายการนี้ค่ะ เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะ ท่านดูนะคะ เนื้อชินสำริดเงินค่ะ พระองค์เก่าองค์งามมากๆเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะท่าน สวยมากๆเลยค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดรายการนี้นะท่านเป็นปรุหนังนะคะ มาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นเงินผสมค่ะ เลี่ยมให้กับคุณท่านเลยนะคะ องค์นี้เป็นปรุหนังค่ะท่าน เนื้อชิ้นนะคะ ท่านดูนะคะ เป็นพระกุนะคะ ท่านใดต้องการเก็บศึกษาเก็บสะสมนะคะ รายการนี้ปรุหนังขอปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองวันนี้นะคะ เป็นวัดระหารไร่ของท่านเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ชุดห้าองค์ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมดห้าองค์เลยนะคะ เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะท่าน พิธีเททองและปลุกเสกนะคะ เป็นเนื้อเงินผสมนะท่านเนื้อเงินเก่านะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมดห้าองค์ค่ะ ชุดนี้นะคะ หลวงปู่ทิมค่ะ มีรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะท่าน แล้วก็องค์นี้นะคะ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมค่ะ เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระสังกัจจายหลวงปู่ทิมค่ะ แล้วก็เป็นพระกิ่งชัยวัดหลวงปู่ทิมนะคะ ห้าองค์แบบนี้เลยนะคะท่านหากันยากนะคะ ท่านใดต้องการเก็บไม่ควรพลาดค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ชุดนี้ทั้งหมดห้าองค์ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเลยนะคะ เนี่ยของท่านรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ องค์งามเลยค่ะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะ หมายเลขสิบสองได้รับถึงห้าองค์เลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เนี่ยค่ะ ให้ดูนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ สวยมากๆเลยนะคะท่านด้านหลังนะคะ สวยทุกองค์ค่ะ มีเพียงแค่หนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ หมายเลขสิบสองนะคะ ห้าองค์แบบนี้เลยนะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสามนะคะ หมายเลขสิบสามวันนี้ค่ะท่านเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะมีมาสององค์ของท่านปิดให้ทันกันนะคะ ท่านใดไม่ทันองค์ไหนนะคะ เป็นสามไตรมาสสองห้าสองหนึ่งถึงสองห้าสองสามค่ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน องค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ พิมพ์ปลดหนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะนะคะท่าน องค์นี้นะคะ ด้านหน้าจะฝังตะกรุดสองดอกนะคะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ เป็นพระเนื้อผงเกสรค่ะ ขอปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ รายการนี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบสี่วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านเต็มนะคะ ต่อโค้ดหลวงพ่อคูณค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรบนองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาที่ไหนแล้วนะคะ องค์นี้ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่าน เลี่ยมกรอบให้หนาๆเลยนะคะ เป็นรุ่นเจริญพรบนนะคะ เหรียญเมตตามหานิยมค่ะ วัดบ้านไร่นะคะ เป็นเหรียญปีสามหกนครราชสีมาค่ะท่าน ต่อโค้ดเลขเก้าด้วยค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ หมายเลขสิบห้าวันนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์เป็นพระสมเด็จพิมพ์สองหน้านะคะท่านนี่ค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ หนูก็เพิ่งเคยเห็นด้วยนะคะ วันนี้ให้ทันกันนะท่านไม่รอช้านะคะ มวลสารดั้งเดิมของท่านดูเนื้อองค์พระนะคะ สวยมากๆค่ะ องค์นี้นะคะ สวยสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ เลี่ยมกรอบให้กับท่านค่ะ ที่สำคัญพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ เก็บได้เก็บนะท่าน วันนี้ไม่รอช้านะคะ พิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระปางไสยญาติอานอนหรือเปล่านะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมจับขอบหน้าเก่านะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระกู่ค่ะ ท่านใดต้องการเก็บนะคะท่าน พระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะท่านเลี่ยมจับขอบนะคะ องค์พระท่านนอนแบบนี้เลยนะคะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันนะคะ ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งค่ะท่าน ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงนะคะ ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้ค่ะท่านเป็นเหรียญพระครูยานวิลาสนะคะ หรือหลวงพ่อแดงค่ะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ อายุท่านแปดสิบสองปีค่ะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญท่านสวยมากๆเลยนะท่าน เป็นเหรียญเปลือยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอปล่อยแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านดูด้านหลังเหรียญนะคะ ยันอักขระท่านเต็มค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ ขอปิดท้ายด้วยเหรียญหลวงพ่อกันนะท่านวัดพญาตการามนะคะ เป็นเหรียญใช้งานนะคะ ท่านดูนะคะ หน้าเหรียญอาจจะสึกตามสภาพการใช้งานนะคะท่าน เก็บได้เก็บนะคะ หาองค์สวยๆ องค์เก่าองค์เดิมแบบนี้กันยากนะท่านเหรียญหลวงพ่อกันค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้วันนี้ปล่อยพิเศษเลยนะคะ ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ฝากคุณท่านกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ